กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับบอยพระรองนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 296 นะพี่ๆเป็น EP ที่ 296 เหมือนเดิมพี่ๆบอยพระรองก็มีวัตถุมงคลมาให้ทุกๆท่านได้รับชมอีกเหมือนเดิม ดูสวยดูชอบดูถูกใจถูกราคานะครับ พี่ๆท่านไหนดูชอบดูถูกใจแล้วนะครับนี่เลยครับ0655864932นะครับ คือช่องทางการติดต่อนะแล้วก็ มีบริการเก็บเงินปลายทางพี่ๆขอแค่รับจริง ขอแค่รับจริงๆบอยพระรองมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับจะส่งโดยไปรษณีย์ไทยอย่างดีพี่ๆนี่มีค่าส่ง50 บาทนะครับแต่ก่อนบอยพระรองก็ประหยัดค่าส่งนะส่งค่ายอื่นไม่ไหวพี่ๆของหาย ของหายของไม่ถึงมือลูกค้านะครับ ก็เลยจำเป็นต้องนี่แหละชัวร์ที่สุดแล้วนะครับ ไปรษณีย์ไทยนะครับ มา วันนี้มีอะไรมาให้ทุกๆท่านได้รับชม มามีชุดพระชุดอยู่2ชุดนะพี่ๆนี่ชุดละ50 บาทนะถูกใจแน่นอนพี่ๆชุดละ50 บาทเท่านั้นมาดูพระชุดก่อนดีกว่าพี่ๆอันนี้เป็นชุด สมเด็จเนื้อผงนะ นี่เดี๋ยวให้ดูไวๆ50 บาทเท่านั้นนะใครชอบ เอาไปได้เลยอันนี้เหมือนจะทาแลกข้างบนด้วยนะ นี่อันนี้ไม่รู้ที่ เนื้อหาประมาณที่1องค์ที่2นี่ วัดโพกุที่ไหนเหมือนอยู่เพชรบุรีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะวัดโพกุ นี่ อันนี้เหมือนหลวงพ่อทองนะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ2ละ ไวๆ3อันนี้บ้านแพ้ว บ้านแพ้ว3แล้วนะ4โอ้โหเนื้อสวยองค์นี้วัดจุกกระเชอฉะเชิงเทรานะครับปี40นี่4ละ5นี้ที่ไหนเอ่ย สมเด็จพุทธภูมิหลวงพ่อเจริญปี36เนื้อแห้งๆเลยนะครับ5แล้วนะ6อันนี้รู้เลยเกศชัยโย ออกอ่างทองนะ อำเภอโพธิ์ทอง วัดอะไรวัดท่าโขงคุณอยู่นะพิมพ์เกศชัยโยนะครับ6แล้วก็7อันนี้เป็นเนื้อใบลานดำๆสวยๆเลยนะพี่ๆองค์นี้สวยนะ เนื้อใบลานสวยๆเลยเดี๋ยวให้ดู ที่ไหนไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้ที่ พี่ๆเห็นไหม นี่เนื้อใบลานสวยๆเลย เนี่ย7แล้วนะ7แล้วนะ7แล้วนะ8เนื้อดินไม่รู้ที่นะครับ8เนื้อดินไม่รู้ที่9ที่ไหนเอ่ยนี่จะเป็นยันแบบนี้ น่าจะเป็นปี2547นะ10 10อันนี้วัดไหนเอ่ยเพชรบุรีนะครับวัดสมุทรารามนะครับเพชรบุรี11อันนี้น่าจะเป็นปีรันย้อนยุคนะนี่วัดระฆัง นี่ปีรันย้อนยุควัดระฆัง12ชุดนี้ได้12องค์นะพี่ๆองค์นี้ก็แห้งๆนะครับไม่รู้ที่นะ จะเป็นสมเด็จใหม่ๆนะ เผื่อใครอยากได้ไปรู้ที่หรือว่าชอบนะครับ เอาไปไว้แจกได้นะครับ50 บาทเท่านั้นพี่ๆได้12องค์นะ เอาไป50 บาทเท่านั้นเป็นเนื้อผง นี่สวยๆเลยนี่องค์นี้สวยนะ50 บาทต่อไปเป็นชุดที่2ครับชุดนี้ก็50 บาทนะ ชุดนี้ก็50 บาทนี่ให้ดูก่อนเลย กำลังร้อนแรงนะครับล็อกเก็ตหลวงปู่แหวนข้างหลังเป็นร9กับร5นะครับ อันนี้เป็นเหรียญสภาพใช้นะครับไม่รู้รุ่นไหนนะ นี่ ดูแท้นะพี่ๆดูแท้นะครับนี่เอาไว้ใช้ได้ นี่แค่องค์นี้ก็คุ้มแล้ว3 4ก็จะเป็น นี่นะครับโอ้นี่เป็นของหลวงพ่อคูณด้วยนะครับพี่ๆนี่อันนี้ก็สวยนี่ นี่ได้ฉากนี้หลวงพ่อคูณด้วยโอ้โหชุดนี้คุ้มนะ50 บาทเอง อันนี้หลวงพ่อสด สวยอะล็อกเก็ตชุดนี้สวยอยู่นะพี่ๆนี่ รัชกาลที่9เป็น6ชิ้นแล้วนะ7 8นะครับอันนี้เป็นสมเด็จพระพุทธชินราช แล้วก็หลวงพ่อโสธรอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรไม่แน่ใจนะ นี่นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นหลวงพ่อคูณอีกแอคหนึ่งยาแดง อันนี้ไม่แน่ใจนะลบๆไปแล้วนี่คุ้มอยู่นะชุดนี้นะครับ มีพ่อคูณมี ปู่แหวนมีพ่อสดด้วยนะครับ แค่50 บาทนะพี่ๆไว้แจกลูกแจกหลานได้ หรือไปห้อยบูชาได้พี่ๆเป็นล็อกเก็ต ไม่ใหญ่นะครับ ได้ไปก็ไปเลี่ยมได้ พ่อสดก็สวยนะ ลองดูนะ50 บาทเท่านั้น มานี่ได้เก่าๆมาเหมือนกันนะ คลาสสิกเลยพี่ๆสุดยอดของความคลาสสิกนะครับน่าใช้มากนะ พระสร้างสวยนะถือว่าสร้างได้สวยพี่ๆ เป็นพระลีลาสองหน้า หลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวพี่ๆนี่เลี่ยมเก่าๆเลยอันนี้เป็นกระไหลเงินกับกระไหลทองนะ ฝั่งนี้กระไหลเงินฝั่งนี้กระไหลทองและสวยด้วยสวยเดิมเลย นี่ทุกรายการบอยพระรองรับประกันแท้นะพี่ๆใครหาผ้าไว้ใช้นะครับ นี่ โอ้โหสวยๆอย่างนี้เลยครับเดิมสนิทเลยพี่ๆเดิมสนิทเลยนะครับพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวอันนี้น่าจะเป็นปี05นะ นี่ โอ้โหจมูกแหลมปี๊บเลยพี่ๆสวย สวยจริง แล้วองค์นี้เป็นฝั่งนี้กระไหลเงิน ฝั่งนี้เป็นกระไหลทอง สุดยอดความคลาสสิกดีเลย อันนี้กระไหลทองทั้งสองหน้านะ นี่นะประมาณนี้พี่ๆดูฐานนะครับโอ้โหฟันคมๆแหลมๆเลยนะ นี่อย่างนี้นับหนึ่งเลยนะครับ เดิมจริงๆพี่ๆเดิมจริงๆนี่ใครเอานะใครชอบนะ บอยพระรองเอาองค์ละ100ทันนะพี่ๆทันหลวงพ่อขอมนะ หลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวสุพรรณบุรีนะ เอาองค์ละ100 100เดียวพี่ๆ เอาไว้ใช้ได้น่าจะเป็นปี05นะพ่อขอมมรณะปี3กว่าเลยนะ เนี่ยทันแน่นอนพี่ๆเอาไว้ใช้ได้ ซ้ายหรือขวา นี่สวยเดิม ต่อมา คู่นี้เอาสัก80แล้วกันนะใครชอบนะนี่คู่นี้ขายเป็นคู่นะ ไม่ได้แยกอันนี้เป็นปกไพลีพินาศวัดสุทัศน์พี่ๆปี36วัดสุทัศน์ขออนุญาตวัดบวรเอา พิมพ์นี้มาสร้างนะ เป็นรุ่นแรกด้วย ออกเป็นลายเสือด้วยสวยๆเลยต่อโค้ดด้วยนะนี่พิธีเสาห้าเสก3วาระด้วยนะเสกดีมาก เสกดีมากเสกดีมาก พี่ๆหาไว้ใช้นี่องค์นี้จิ๋วๆนี่พุทธคุณเด่นแน่นอนนะครับ น่าจะเสกที่ วัดสุทัศน์วัดบางคลานและวัดโสธรนะ3วัดวัดใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ เสกปี36เลิกเสาห้าเลิกปี36นี่เลิกใหญ่นะพี่ๆนี่ใครเผื่อใครหาไปใช้แล้วองค์นี้เป็นแหนบพระพุทธไม่ทราบที่นะ แต่สวยเดิมเลยนะครับนี่กระไหลสวยเดิม นี่ ไม่ทราบที่พี่ๆดูนะครับนี่เห็นไหมแกะ สวยๆอย่างนี้เลยตัวหนังสือคมๆอย่างนี้เลยนะครับ เพียงแต่ไม่ทราบที่ นี่ยังสวยเอาไปใช้ได้พี่ๆนี่แหนบ คู่นี้80 บาท เผื่อใครชอบนะพี่ๆเผื่อใครชอบนะครับ จัดไป ต่อมามาพักกล่องของเรามั่งบอยพระรองได้ หลวงพ่อพัดมา3องค์นะได้สมเด็จมา2องค์ เดี๋ยวไล่ให้ดู สมเด็จผงงาช้างหลวงพ่อพัดนะวาระกฐินปี64พี่ๆเจตนาการสร้างดีนะนี่ และสวยด้วยนะเป็นสมเด็จงานหน้ากากพี่ๆนี่ เห็นไหมล่ำๆเลย น่าเก็บนะ นี่ นี่สวยๆเลยข้างหลังมีจีวรหลวงปู่ด้วยครับ ทาทองทาทองตรงโค้ด นี่มีหมายเลข อันนี้หมายเลข 9403 นะครับ 9403 ลำๆอย่างนี้เลยสวย นี่ ชอบนะ ผมก็ชอบเป็นการส่วนตัวอยู่ สมเด็จแพงหลายรุ่นอยู่นะพี่ๆของหลวงพ่อพัดนะครับ รุ่นที่เขาเล่นกันก็รุ่นไหนอะรุ่นแตกลายงา รุ่นนั้นนี่แพงเลย เป็นพระหลักไปเลย อันนี้องค์ที่สอง นี่ อันนี้องค์ที่สองนะครับ นี่ลำๆเหมือนกันนะครับ ขีดนูนๆเหมือนกัน จมูกสวยๆเหมือนกัน จีวรจะติดฝั่งนี้ อันนี้จะ ทองจะบางๆหน่อยนะฝั่งนี้นะครับ อันนี้หมายเลข 8004 นี่ 8004 นี่พี่ๆชอบองค์ไหนนะครับ สวยคลาสสิกนะครับ สายหลวงพ่อพัด เอา 80 บาท พี่ๆ 80 บาท เผื่อใครชอบนะ องค์นี้บอยพระรองบวกกับไรองค์ละ 50 บาท เอ้ย องค์ละ 5 บาทนะ ซื้อมา 2 องค์150 ทุนองค์ละ 75เผื่อใครชอบนะ องค์ละ 80 บาท ลองดู แล้วอีกองค์นึง นี่องค์นึง ชื่อรุ่นดีนะ ชื่อรุ่นดวงดีพี่ๆ นี่ มาเหรียญสวยด้วยนี่ไม่ใช่เฉพาะชื่อรุ่นดีนะ เป็นพระปีลึกเหรียญสวย นี่เป็นงานหน้ากากด้วย นี่ชนวน เอ้ยทองแดงนะ ทองแดงผิวชนวน หรือว่าอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวดูดีๆก่อนนี่ นี่จมูกสวย จมูกสวยเป็นงานหน้ากากนะพี่ๆ เป็นหลวงปู่นั่งเต็มองค์เลยนะ นี่ งานสวยนะพี่ๆ น่าจะเป็นงานหน้ากากอีกชั้นหนึ่งนะ แปะผิว นี่นะครับ เป็นทองแดงนะ แปะผิวนะครับ หรือไม่ก็ทองแดงมันปูแหละ ดูไม่ออก เดี๋ยวนะ เหมือนแปะหน้าผิวมานะ หมายเลข 278 สวยชื่อรุ่นดี รุ่นดวงดีพี่ๆ นี่มีมา 3 องค์เท่านี้นะ ปู่พัด องค์นี้บอยพอลองเอา 60 บาทนะพี่ๆ นี่ สวยเป็นงานหน้ากากด้วยนะครับ นี่เห็นไหม ชื่อรุ่นดี ปีลึก น่าเก็บนะครับ ถ้าใครชอบนะ มีกล่องให้ด้วย เอา 60 บาทเท่านั้น 60 บาทเท่านั้น พี่ๆชอบปิดได้เลย พ่อพัดนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อทอง หลวงพ่อทองสุทธสีโลบอยพระรองก็ได้มาองค์หนึ่ง ได้มาเพิ่มอีกองค์หนึ่งนะ พิมพ์ที่ ไอ้รุ่นที่ว่าจะตามเก็บ เดี๋ยวมาให้ดูเลยดีกว่า นี่อันนี้เป็นปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้ก่อน เอาองค์นี้ก่อน รุ่นคูณทองเงินล้าน นี่คูณทองเงินล้าน บอยพระรองได้เป็นเนื้อสีฟ้าๆมา ไม่รู้มีคนชอบหรือเปล่านะ เป็นพิมพ์ปลดหนี้นะครับ นี่หลังมวลสารเลข2หลักนะเลข35เลขต้นๆเลย เผื่อใครชอบนะครับราคาไม่แพงพี่ๆนี่อย่างนี้บอยพระรองเอา60 บาทนะ นี่ปิดทองมา นี่คลาสสิกดีสวยเป็นพิมพ์ จัมโบ้ ปนนี่ เป็นพิมพ์จัมโบ้หนึ่งเลยเนี่ยอย่างนี้นี่ เอา60 บาทพี่ๆหลวงพ่อทองเดี๋ยวให้ดูอีก2องค์ เป็นเหรียญนะ อันนี้ยังไม่ได้เปิดแยกไว้ก่อนอันนี้เปิดแล้ว เดี๋ยวให้ดูหลวงพ่อทองก่อนบอยพระรองได้มาใหม่ เห็นปะอันนี้ได้มาพร้อมกันกับชุดนี้นะ นี่เป็นทองทิพย์ยาแดง เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์6 รอบ นี่ เจตนาการสร้างก็ดีนะพี่ๆให้ นี่มอบเงินให้หลวงปู่ครับปัจจัยให้หลวงปู่ นี่อันนี้ก็จมูกสวยอยู่นะจมูกไม่โดนเลยนะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นทองทิพย์ยาแดง ดูเหรียญสวยนะเหรียญหนาตึกเลย อันนี้หมายเลข70นี่70ต่อโค้ดทหารตรงนี้ข้างหลังเป็นพัดยศ นี่ได้มา2เหรียญ ได้มา2เหรียญจุดเริ่มต้นก็คือเหรียญนี้แหละ นี่ ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้นะผมก็เลยชอบเลย เห็นก็เลยชอบเลยได้เป็นได้เหรียญอัปปาก้าไม่ตัดปีกมาไอเราก็ชอบเนื้อแบบนี้อยู่แล้วนะครับเป็นยาแดงด้วย อันนี้หมายเลข203นี่203โอ้โห สวยแท้ดูง่ายซีลเดิมใสๆนี่นะครับ ฟังราคาไหมเผื่อใครชอบเผื่อใครไหว <laughs> อันนี้เอา220นะซื้อมา200นี่ เปิด300นะเขาเปิด300บอยพอลองต่อได้มา200เอา220เผื่อใครเอากำไร20 บาท องค์นี้ก็120นี่องค์นี้ซื้อมา100เอา120ไม่รู้ว่าซื้อมาแพงหรือเปล่าแต่ผมว่าไม่แพงหรอกหลวงพ่อทองราคานี้ เราไหวเราก็เก็บนะครับ อย่างที่บอกแหละพระหลังบ้านผมไม่มีเลยนะพี่ๆหมดเกลี้ยงเลย นะเอาไว้ตรงน้องแยกมาไว้ชอบก็ค่อยปิดมา ไหวก็ค่อยปิดมานะพี่ๆ แพงกว่ากัน10 20 30ไม่ต้องไปคิดอะไรมากถ้าชอบ ผมคิดอย่างนี้นะ มาไล่ต่อ อันนี้เป็นเหรียญเงินไหลมาหลวงปู่หา สุภโลนวัดสักวัน น่าจะปีลึกอยู่นะปี63หรือ6อะไรเนี่ย นี่สวยๆเลยข้างหลังนี่ปี63นะพี่ๆนี่ ปี63หลวงปู่หา เงินไหลมาชื่อรุ่นดีมากพี่ๆเป็นทองแดงผิวไฟนะ ติดลุงตรงนี้นิดๆนี่ข้างหลัง รันหมายเลขนะต่อโค้ดรวย421นะครับคือหมายเลข นี่มีใครชอบไหมหลวงปู่หาคนรู้จักเยอะอยู่นะ พระสายกรรมฐานอีกองค์หนึ่งนะของกาฬสินธุ์นะพี่ๆ เหรียญสวยนะเหรียญออกแบบสวยอยู่ อย่างนี้60 บาทพี่ๆเผื่อใครเอานะเผื่อใครชอบ60 บาทเท่านั้นนะครับชื่อรุ่นดีเงินไหลมาพร้อมกล่อง ลองดู60 บาท แล้วก็ อันนี้เป็น ชื่อรุ่นเนี่ยราชสีห์เชิญธงนะครับหลวงปู่บุญเหลือสังวโร วัดโคกปีค้องอำเภอเมืองสระแก้วมาดูกัน เนี่ยเจออย่างนี้ก็เช่านะพี่ๆนี่ผมไม่เคยได้หลวงปู่มานะแต่ว่าไปเจอ ลักษณะเหรียญแล้วก็เจอผิวเจอ เลขโค้ด ตอง7นะครับไม่เช่ามาไม่ได้นะครับพี่ๆข้างหลังเป็นมังกรนะ สวยๆเผื่อใครรู้จักหลวงปู่บุญเหลือ นี่เป็นเกจิเมืองสระแก้วนะครับ นี่สวยอยู่นะพี่ๆไม่ขี้เหร่นะครับไม่ขี้เหร่นะ นี่มังกร ไอ้อันนี้เป็นกิเลนหรือเปล่า ไม่ใช่กิเลนนี่เขาเรียกอะไรนะ ราชสีห์ เป็นสิงห์แหละเนี่ย นี่ข้างหลังเป็นมังกรเลขนี่พี่ๆสำคัญเลขเลยโอ้โหพี่จะไปหาจากไหนเนี่ย นี่ครับต่อโค้ดชัดเจนบุญเหลือ ใครรู้จักหลวงปู่นะเป็นท่านเป็นลูกศิษย์สายปาจีนโดยนั่นเลยนะเป็นหลวงปู่เลยนะหลวงปู่โห หลวงปู่โหหลวงปู่ทอง ปู่ทองวัดสระแก้ว สองเกจิยุคอินโดจีนเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปนะครับ เอาไป60 บาทพี่ๆเลขตอง7จะไปหาจากไหน ใส่ซองไว้ให้ก่อนนะครับ ตอง7สวยๆเลย แล้วก็องค์นี้เป็นรูปหล่อรุ่นสมพรปากหลวงปู่ค่ำวัดวังว่าพี่ๆระยอง อยู่อำเภอแกลงนะ บอยพระรองเคยไปครั้งหนึ่งเคยผ่านไป แล้วก็ไม่รู้นะว่าวัดหลวงปู่อยู่ตรงนั้นไปส่งของที่ อำเภอแกลงนั่นแหละ มันจะเป็นแยก พอดีเป็น3แยกบอยพระรองติดไฟแดงอยู่ กำลังจะออกตัวอ้าวมองไปอ้าววัดวังว่า ไม่ได้สังเกตตอนไปไม่ได้สังเกตนะครับขากลับถึงเห็นนะครับก็ไม่ได้แวะ วัดวังว่าต่อโค้ด สวยนะพี่ๆเห็นไหมติดปลอดติดแมงปีกแมงทับนะเหรียญสวยเดิมเลยนะพี่ๆเดี๋ยวลงกล้องให้ดู ชื่อรุ่นดีมากสมพรปาก ใครชอบเช่าเก็บไว้ได้นะพี่ๆเป็นรูปหล่อ นานๆจะได้มาสักทีนะรูปหล่อหลวงปู่ค่ำ นี่ผิวติดประหลอดเลยสวยๆเลย นี่ชัดเจน ชัดเจนพี่ๆชัดเจนนี่เนี่ย เผื่อใครชอบ มีกล่องให้ด้วยนะครับเอา60 บาทนะพี่ๆไม่ได้แพงนะครับ ไม่ได้แพงนะครับ ชื่อรุ่นดีมาก ชอบเช่าเก็บไว้ได้พี่ๆ60 บาทเท่านั้น แล้วก็องค์สุดท้ายของ EP นี้นะพี่ๆ องค์สุดท้ายของ EP นี้เป็นเหรียญ รุ่นเศรษฐีสำเภาทองหลวงพ่อสนั่นสุนันโทนะครับ หลวงพ่อสนั่นอำเภอวิเศษชัยชาญ อ่างทองปี62มาดูเหรียญกันนะครับ นี่น่าจะเป็นชนวนนะนี่สวยๆเลยพี่ๆไม่ใช่ทองแดงนะครับชนวน หรือนวะวะเนี่ย อ๋อชนวนนะพี่ๆชอช้างชนวนนะ3667 3667คือหมายเลขนะครับ7ไหมนี่ อ๋อเลข7นะพี่ๆเหรียญสำเภาทองข้างหลังนะครับ เป็นคล้ายๆหมื่นยันนะมีพญาครุฑอยู่ตรงนี้ด้วยพี่ๆอุ้ยใครชอบนะจัดได้เลยนะเหรียญนี้สวย เป็นเนื้อชนวนด้วยนะ ข้างหน้าจะเป็นหลวงปู่ทวดนะองค์หลวงปู่ทวดเป็นงานหน้ากาก สวยไหมพี่ๆดูนิ้วมือนะครับ ดูนิ้วมือหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ ทำได้สวยทำดีทำประณีตนะพี่ๆ นี่เป็นคล้ายๆหมื่นยัน สวยพร้อมกล่องให้นะครับ องค์นี้บอยพระรองเอา100 เดียวนะ เอา100 เดียว ซื้อมา100 เดียวเอา100 เดียวนะครับรู้สึกว่าจะซื้อมาแพงเกินไปหรือเปล่านะครับ100 เดียวองค์นี้ไม่มีกำไรนะครับซื้อมาฝากพี่ๆแต่เหรียญสวย หลวงพ่อสนั่นน่าเก็บเหมือนกันนะท่านก็เป็น ลูกศิษย์สาย ไม่ขี้เหร่นะเดี๋ยวนะลืมไปละ น่าจะหลวงพ่อแพรนะพ่อแพรวัดพิกุลทองนะท่านได้ไปรับใช้อยู่ หลวงพ่อแพรเราก็รู้อยู่นะเป็นลูกศิษย์สายปู่สุข ต้องได้วิชามานะท่านเด่นในทางเมตตาแหละ ดังๆอยู่ไอ้ที่เป็นคุณแผนน่ะ ที่หลายคนชอบอ่ะที่ผมเช่ามา เนี่ยแหละหลวงพ่อสนั่นองค์เดียวกัน100 เดียว100 เดียวพี่ๆชอบจัดไปชอบก็จัดประหยัดทำไม ลองดูลองดูครบแล้วนี่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ดูสวยดูชอบดูถูกใจก็ตามนี้เลย 0655864932 มีปลายทางมีค่าส่ง 50 บาท ก็ ลุยเต็มที่พี่ๆอันไหนที่มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปหลายๆท่านก็ทราบอยู่นะครับ ชีวิตต้องเดินต่อก็ขอบพระคุณหลายๆท่านที่ให้กำลังใจนะครับกราบขอบพระคุณพี่ธงนะครับพี่ธงชัยนะครับ ที่ช่วยงานมานะครับ ก็กราบขอบพระคุณด้วยใจจริงนะครับสำหรับพี่ พี่ๆท่านอื่นคุณน้าท่านอื่นคุณลุงที่ให้กำลังใจก็กราบขอบพระคุณเช่นกันนะครับ ก็ชอบองค์ไหนก็ จัดไปนะพี่ๆนี่เลยนะครับ ชอบองค์ไหนก็จัดไป EP นี้บอยพระรองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกัน EP หน้าพี่ๆลาไปแล้วครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ